ในที่นี้จะเป็นการให้คุณรู้ก่อนที่จะสมัครจริง เป็นวิธีการลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านระบบ KYC แล้วก็ Super App จะเป็นการยืนยันตัวตนให้พร้อม ก่อนที่คุณจะได้รับเงินวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ชี้แจงว่า จะใช้ Super App ในการรับเงินดิจิทัลผ่านเครือข่ายบล็อกเชน และก็ใช้ข้อมูลบางส่วนจากแอปเป๋าตังมาประยุกต์ใช้ โดยเงินดังกล่าวนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการโอนเงินเข้าระบบ Super App ให้แก่ประชาชนทุกคนที่มีสิทธิ์รับเงิน โดยรัฐบาลก็จะเปิดให้กับประชาชนที่ยังไม่ได้ยืนยัน KYC จำนวนกว่า สิบ ล้านคน รวมถึงร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ลงทะเบียน ตามระเบียบข้อบังคับของธนาคารแห่งประเทศไทย ฉะนั้นวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูขั้นตอนการยืนยัน KCYC ผ่าน Super App เพื่อรอรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้ การยืนยันตัวตนด้วย KCYC สามารถทำได้ด้วย สอง วิธีด้วยกันดังนี้ วิธีที่ หนึ่ง สามารถจะยืนยันตัวตนด้วยตนเองที่ทุกธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ สิ่งที่จะต้องนำไปด้วยเพื่อทำเรื่องยืนยัน KYC ก็คือบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งก่อนหน้านี้ทางรัฐบาลก็ได้ออกมาเปิดเผยในเบื้องต้นแล้วว่า อาจจะใช้กระดาษที่มี คิว อาร์ Code ให้กับประชาชนทำการสแกนก็เพื่อลงทะเบียนยืนยันตัวตน และวิธีที่สองถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการยืนยันตัวตน สามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน Super App ซึ่งหลายฝ่ายคาดการณ์ว่า วิธีการยืนยันตัวตนด้วย KCYC นั้น ก็ไม่ได้มีความแตกต่างไปในแอปพลิเคชันของเป๋าตัง โดยรายละเอียดเบื้องต้นก็จะมีดังนี้ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Super App ซึ่งดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android ผ่าน Play Store และระบบ iOS ผ่าน App Store หลังจากนั้นก็ติดตั้งให้สำเร็จ และให้ทำการยืนยัน KCYC ด้วยตัวเอง สอง เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว ให้เข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันของ Super App สาม ระบุรหัสผ่านเข้าสู่แอปพลิเคชัน สี่ จากนั้นให้กดปุ่มดำเนินการแอปพลิเคชัน Super App ห้า กรอกรหัส โอ ที พี ที่ส่งมาผ่านกล่องข้อความโทรศัพท์ หก เมื่อยืนยันรหัส โอ ที พี สำเร็จแล้ว หน้าจอจะปรากฏชื่อแอปพลิเคชัน Super App ขึ้นมา เจ็ด จากนั้นระบบแอปพลิเคชันก็จะนำพาไปสู่หน้าหลัก และ แปด หน้าจอแอปพลิเคชันก็จะปรากฏชื่อโครงการภาครัฐแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท และในส่วนของกำหนดการวันเวลาในการที่จะให้ลงทะเบียน KYC ของประชาชน และก็ร้านค้าที่ร่วมโครงการนั้น รวมถึงว่าจะมีการปล่อยให้คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Super App ได้เมื่อไหร่นั้น กรุณาติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์โครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้อีก โดยให้ติดตามจากรัฐบาล หรือมีความคืบหน้าประการใดก็จะมาแจ้งข่าวสารให้ทราบต่อไป